There and give it all you got. 'Cause time waits for.
ซื้อที่ดินแปลงเล็กแบ่งแปดแบ่งล็อกขายพิมพ์มาหน่อยครับพิมพ์หนึ่งมาหน่อย อ่าอาจารย์จะได้รู้ว่าใครอยู่ในวงการนี้บ้าง นะ ไอ้คอร์สเนี้ยก็จะมีแตะเรื่องนี้อยู่บ้างแต่ยังไม่ใช่แบบ อันจะมีอีกคอร์สหนึ่งคือจัดสรรแบบมืออาชีพนั่นคือจับมือทำจัดสรรละ ไอ้เรื่องไม่จัดสรรนี่จะอยู่ในคอร์สเนี้ยนะครับเรื่องพวกนี้จะเราจะป้องกันเป็นเกราะป้องกันความเสียหายให้หมดเลย นะอ้าว อ่ะเดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลยนะส่วนใหญ่แล้วผมคุยกับนักอสังหาเนี่ย เยอะมากนะ เยอะมากนะ รู้อยู่มาตราเดียวฮะไม่ว่าไปจะไปเรียนกับอาจารย์ไหนอะรู้อยู่มาตรานี้มาตราเดียว รู้จักมาตรานี้ใช่ไหมถ้าแบ่งล็อกขายจะต้องรู้จักมาตรานี้แหละ นะมาตราสี่ กฎหมายมีตั้งสามสี่ร้อยมาตราผมรู้อยู่มาตราเดียวครับแล้วผมเตรียมลงทุนแล้วครับ ไม่รู้ล่ะตีล็อกมาแล้วกำกำหนดราคาขาย อ่ากำกำหนดราคาค่าสาธารณูปโภค ค่าน้ำค่าไฟค่าเสาไฟฟ้า อ่าค่าถนนระบบประปา ราคาค่าที่ดินเขียนคำนวณทุกอย่างเรียบร้อยละ ตั้งราคาอ่าตั้งราคา พอคูณมาเนี่ย ฝันหวานเลย ทำโครงการเดียวเนี่ย ได้เงินเป็นกอบเป็นกำเลยอะ แล้วท่านก็ทำสำเร็จด้วยนะ ประมาณสักสองโครงการ หลังจากนั้นผมไม่รู้ละ สุดท้ายท่านผู้ชมเชื่อไหมในแต่ละจังหวัดเนี่ย เอาต่างจังหวัดนะไม่นับกรุงเทพและปริมณฑลนะ ต่างจังหวัดเนี่ยจะมีคนทำอสังหาสำเร็จเนี่ย ประมาณสักสิบคนไม่เกินยี่สิบคน ที่ก้าวขึ้นสู่มืออาชีพจริงๆนะ นอกนั้นก็ล้มลุกคลุกคลานอยู่แถวนี้หมด ส่วนใหญ่นะเขารู้แค่นี้ฮะ การจัดสรรที่ดินหมายความว่าการจัดสรรที่ดินหมายความว่าการจำหน่ายขายอันนี้จะขายขาย ไม่ได้ไม่ได้บอกว่ารังวัดแบ่งนะยัง อันนี้เขาพูดถึงการจำหน่ายคือการขายนะไม่ใช่แบ่งนะอ่า การจำหน่ายที่ดินที่ได้แบ่งเป็นแปลงย่อย คือแบ่งไว้แล้ว แบ่งไว้แล้ว แบ่งไว้แล้ว แล้วมีมาเอามาขายขายที่ดินที่ได้แบ่งเป็นแปลงย่อยรวมกันตั้งแต่สิบแปลงขึ้นไป เห็นไหม พอสิบแปลงปั๊บมันลงสิบไม่ได้ใช่ไหม แบ่งแยกแปดคงหนึ่งเป็นเก้าใช่ไหมอ่า ไม่ว่าจะแบ่งจากที่ดินแปลงเดียวหรือแบ่งจากหลายแปลงพื้นที่ติดต่อกัน โดยได้รับทรัพย์สินหรือประโยชน์ตอบแทนอันนี้ได้อยู่แล้วได้สตังค์ได้กำไรอยู่แล้ว และให้หมายความรวมถึงการดำเนินการดังกล่าวที่ได้มีการแบ่งแยกที่ดินแปลงแปลงย่อยไว้ไม่ถึงสิบแปลง และต่อมาได้มีการแบ่งแยกเพิ่มภายในสามปี ภายในสามปีแล้วเป็นไง เมื่อรวมกันแล้วมันเกินสิบแปลง ผมถามว่า ถ้าคุณท่องแค่นี้ได้อะ ไม่ต้องไปหาใครอธิบายไม่ต้องไปเรียนไม่ต้องไปทำอะไรเลยเพราะใครก็อ่านหนังสือออกฮะ แต่ไม่ใช่มาตราสี่มาตราเดียวนะเอาเดี๋ยวผมจะลองลองลองดูวันนี้แตะนิดหน่อยแตะนิดหน่อยเอาแตะนิดหน่อยเอา อ่ามาตรายี่สิบสอง ผู้ใดขอแบ่งแยกที่ดินเป็นแปลงย่อย ตั้งแต่สิบแปลงขึ้นไป ตั้งแต่สิบแปลงขึ้นไปนะอ่า เก้าแปลงนะไม่เป็นไรนะพอเกินเก้าเขาบอกว่าสามปีแบ่งได้อะพี่ ก็กฎหมายบอกพี่เกรียงไกรบอกไม่ได้ได้ไงก็กฎหมายมันเขียนแล้วใครก็อ่านเข้าใจ เอาอ่านมาตรายี่สิบสองกันหน่อยเอาท่านอ่านให้ผมฟังนะ ผู้ใดขอแบ่งแยกที่ดินเป็นแปลงย่อยมีจำนวนตั้งแต่สิบแปลงขึ้นไป อ่า ต่อนะครับและไม่อาจแสดงให้เห็น และไม่อาจแสดงให้เชื่อได้ว่ามิใช่เป็นการแบ่งแยกเพื่อการจัดสรรที่ดิน ให้พนักงานเจ้าหน้าที่แจ้งให้ผู้ขอดำเนินการยื่นคำขอจัดสรรที่ดินและรอการดำเนินการ เรื่องแบ่งแยกไว้ก่อน ถ้าไม่เห็นด้วยก็ให้ผู้ขออุทธรณ์ มาตรานี้ไม่ได้บอกว่า ถ้าเกินสามปีแล้วยกเว้นมาตรายี่สิบสองไม่ต้องใช้ เอาเอาอีกเอาอีกเอาอีก เคยรู้มาตรายี่สิบสองไหมครับ อ่าไม่เคยรู้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไปอีกไปต่อไปต่อว่าด้วยการแบ่งกรรมสิทธิ์รวมเพื่อหลีกเลี่ยงเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ขออนุญาตจัดสรรที่ดิน นะครับอ่า การแบ่งกรรมสิทธิ์รวม เพื่อจัดจำหน่ายนะครับโดยมีค่าตอบแทนเป็นแปลงย่อยตั้งแต่สิบแปลงขึ้นไป หรือมีการให้คำมั่นแสดงออกโดยปริยายว่าจะจัดให้มีสาธารณูปโภค หรือบริการสาธารณะหรือปรับปรุงให้ที่ดินนั้นเป็นที่อยู่อาศัยประกอบการพาณิชยกรรมหรือประกอบการอุตสาหกรรมหากไม่ใช่เป็นการแบ่งกรรมสิทธิ์รวมตามปกติธรรมดา งานของท่านเวลาส่งไปเนี่ย ถ้ามีช่องปก ถ้ามีช่องปกติธรรมดากับช่องพิเศษอยู่ช่องไหนครับ อยู่ช่องพิเศษนะ เขาบอกว่าไม่ใช่เป็นการแบ่งกรรมสิทธิ์รวมตามปกติธรรมดา โดยทั่วไป อ่า แต่เป็นการแบ่งกรรมสิทธิ์รวมในลักษณะร่วมหุ้นกันซื้อที่ดินมาทำการจัดสรรเออนี่มีมีอีกนะใครบอกว่าให้เอาชื่อเข้าสิแล้ว คนที่มีชื่อก็ไปแบ่งต่ออีกคนละเก้าแปลง โอ้โห ผมไม่รู้จะพูดยังไงเลยบอก เออแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่คุณกันแล้ว อันนี้เขาว่ามาทั้งหมดฮะไม่เคยอ่านกฎหมายเลยครับเขาว่ามาทั้งหมดฮะ เดี๋ยวมีมีไหนอ้าวอันนี้นี่อีกฉบับหนึ่ง อ่าเมื่อเมื่อกี้ปีสองเก้า คือเวลาไปติดต่อแล้วเขาไม่ดำเนินการให้ก็โทษเจ้าหน้าที่ว่า เจ้าหน้าที่เล่นแง่บ้างตั้งเงื่อนไขบ้าง ผมจะบอกให้นะครับ มันมีกฎหมายทั้งหมด การที่เจ้าหน้าที่จะมาปฏิเสธงานท่านหรือตั้งเงื่อนไขอะไรต่างๆเนี่ยมันทำไม่ได้หรอกครับ ถ้าเจ้าหน้าที่ปฏิเสธงานท่านนะครับ จะต้องมีกฎหมายว่าไว้โดยอย่างชัดเจน อันนี้ก็เป็นระเบียบกรมที่ดินอีกอันหนึ่งนะครับแบ่งแยกที่ดินเป็นแปลงย่อยเพื่อจัดสรรเพื่อหลีกเลี่ยงการขออนุญาตจัดสรรที่ดินนะมีเห็นไหม การแบ่งจำหน่ายต่อไปเมื่อรวมกันแล้วมีจำนวนตั้งแต่สิบแปลงขึ้นไป โดยขอแบ่งแยกที่ดินเป็นแปลงใหญ่ๆมีจำนวนไม่ถึงสิบ มีการแบ่งทำถนนต่อเชื่อมกับที่ดินแปลงแยกทุกแปลง มีทางเข้าออกสู่ถนนภายนอกมีการจัดรูปแปลงในลักษณะบ่งชี้ว่า จะขอแบ่งแยกที่ดินเพิ่มเติมด้วยวิธีด้วยวิธีการใดๆก็แล้วแต่เมื่อรวมกันแล้วมีสิบแปลงขึ้นไป เห็นไหมที่ผมยกมานี่มันหลายฉบับไปนะ โอ้แค่นี้ก็แย่แล้วพอแล้วพี่ อ่ะไออีกหน่อยไหม ฉบับนี้น็อกเลย น็อกช่างรังวัดนะครับที่ไปวัดที่ให้ท่านนะ นะ หนังสือฉบับนี้เขาเห็นว่าช่างรังวัดเนี่ย เป็นผู้ไปเห็นสภาพที่ดินจริงๆครับ ฝ่ายทะเบียนฝ่ายอื่นๆเจ้าหน้าที่ไม่ได้ไปเห็นหรอกครับแต่ช่างรังวัดไปเห็นครับ พอไปเห็น เขาก็เลยเอา ช่างรังวัดมาเป็นพยาน เอาคุณไปเห็นมาแล้วนี่ ถ้าเกิดว่ามีการสร้างบ้านขาย ให้คุณรายงานสภาพที่ดิน มีสภาพเป็นที่นาที่สวน ที่บ้านกำลังปลูกสร้างมีการทำถนนเชื่อมต่อถึงทุกแปลงลักษณะการจัดที่ดินขายลักษณะการทำบ้านจัดสรรขาย ถ้าช่างไม่รายงาน ถูกทำโทษอย่างหนักเลยนะอย่างหนักเลยนะเนี่ย เอามาดูโทษหน่อยไหม ท่านผู้ชมครับ การจัดสรรที่ดินนะครับเขาบังคับเนาะว่าถ้าการแบ่งแบ่งที่ดินตั้งแต่สิบแปลงขึ้นไปนะครับ ต้องขออนุญาตจัดสรรที่ดินต่อคณะกรรมการ มันจะมาติดกับตัวนี้อีกครับ ผู้ใดฝ่าฝืนมาตรายี่สิบเอ็ดฮะ ห้ามไม่ให้ผู้ใดทำการจัดสรรที่ดินนะ เว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการถ้าคุณจะทำเรื่องของการจัดสรรที่ดินแล้ว เขาห้ามฮะแต่ ถ้าได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการทำได้ฮะ อ่าทีนี้มาดูว่า อ่าใครฝ่าฝืนมาตรายี่สิบเอ็ด ผู้ใดฝ่าฝืนมาตรายี่สิบเอ็ดต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปี และปรับตั้งแต่ สี่หมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาท โทษไม่ได้หนักมากนะแต่ คำว่าจำคุกนี่โคตรหนักเลยจำคุก สามเดือนจำคุกหกเดือนหรือสองปีเนี่ยคือเสียอนาคตเลยครับ เพราะฉะนั้นใครที่หลีกเลี่ยงการจัดสรรที่ดินมีโทษทางอาญา นะครับ อ่า อ้าว กรณีที่ไม่ได้ขออนุญาตจัดสรรแล้วไปขึ้นป้ายครับ ขึ้นป้ายโชว์เลยที่นี่เป็นโครงการ ชื่ออะไรกันแล้วแต่ให้คนข้างนอกเข้าใจว่าเป็นการจัดสรร ผู้ใดโฆษณาโครงการจัดสรรที่ดินโดยฝ่าฝืนมาตรา ยี่สิบเก้า ต้องระวังโทษปรับตั้งแต่ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทนะแค่ขึ้นป้ายปรับ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน นะ ถามจริงฮะที่ท่านจัดล็อกขายเนี่ยได้เงินมาหลายรอบไปเนี่ยเคยอ่านพวกนี้ไหมครับถ้าท่านไม่รู้พวกนี้นะ วันหนึ่งท่านจะพลาด แล้วท่านก็จะเป็น ส่วนที่หายไปจากตลาดนะครับ เพราะฉะนั้นที่ผมมาพูดทั้งหมดนี้นะครับเป็นเกราะป้องกันท่านทั้งหมดเลยเรียกว่าถ้าท่านรู้เรื่องพวกนี้ทั้งหมด ท่านคือมีเกราะเหล็กป้องกันตัวเลยครับ อันนี้เอามาแตะให้บ้างนะ